สามแผนกใหญ่ศุลกากรพิทักษ์กฎหมาย
บุคคลใดจำหน่ายหรือมีไว้เพื่อจำหน่ายสินค้าปลอมถือว่าฝ่าฝืนกฎหมาย
ฝ่ายตรวจสอบลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้า IPIB
ฝ่ายสอบสวนคดียาเสพติดศุลกากรเวินจือฉี
ฝ่ายสอบสวนคดียาเสพติด DIG มาดามเจอของน่าสงสัย
หน้ากากอนามัยที่คุณขายวันที่ผลิตบนกล่องคือเดือนหน้าถือเป็นคำอธิบายเพื่อการค้าเท็จฝ่าฝืนกฎหมายคำอธิบายการค้า
สำนักงานควบคุมการค้า TCB ถ่ายทำในสถานที่จริงถ่ายทอดจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์ได้อย่างสมบูรณ์
รักษากฎหมาย
รักษากฎหมายทำตามหน้าที่
ทำตามหน้าที่
ดีใจมากที่ครั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือจากศุลกากรถ่ายทำซีรีส์ที่ดูสมจริงได้ขนาดนี้หน้าที่ของผมในครั้งนี้หลักๆก็คือรับผิดชอบด้านละเมิดลิขสิทธิ์สอบสวนและดำเนินคดีอาญาคุณต้องสงสัยนำเข้าส่งออกสินค้าปลอมฝ่าฝืนกฎหมายผมขอจับกุมคุณผมจะต้องนำทีมลงพื้นที่ตรวจสอบสินค้าปลอมที่ละเมิดลิขสิทธิ์ความจริงแล้วสินค้าพวกนี้เป็นของปลอมใช่ไหม
สื่อการสอนโลกภาษาอังกฤษที่คุณขายเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ หวงจื้อเหวินแสดงเป็นกวนเพ่ยซิน
ในซีรีส์เรื่องนี้หน้าที่หลักของฉันคือตรวจสอบว่าผู้ค้าอ้างสิทธิผลิตภัณฑ์ที่เป็นเท็จหรือทำให้เข้าใจผิดหรือไม่
หัวหน้าฝ่ายควบคุมการค้าคำอธิบายการค้า สำนักงานควบคุมการค้า TCB
คุณเปิดร้านขายของคุณรับผิดชอบสินค้าที่ตัวเองขายหลังจากถ่ายทำจบพบว่าในชีวิตประจำวันมีหลายอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับงานศุลกากรค่ะ
ฉันสงสัยว่านาฬิกาของคุณตอนที่จับเวลาให้ลูกค้าไม่ถึง1 นาทีฝ่าฝืนกฎหมายคำอธิบายการค้า
มีคนใช้ปลาดุกเป็นปลาเก๋าก็ถูกศุลกากรเล่นแล้ว
ไม่ใช่วัตถุดิบธรรมชาติอย่างที่ข้างกล่องระบุแน่ถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายคำอธิบายการค้า
หวังหมินอี้แสดงเป็นเวินจือฉีผู้บังคับบัญชาฝ่ายสอบสวนคดียาเสพติด
การถ่ายทำครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆทำให้รู้ว่างานของศุลกากรมันไม่ง่ายเลยตอนนี้เราค้นเจอยาเสพติดในพื้นที่ของคุณต้องสงสัยค้าวัตถุยาอันตราย และต้องปราบปรามการค้ายาเสพติดในพื้นที่ต่างๆเรือคุณซุกซ่อนยาเสพติดฉันสงสัยว่าอยู่ใต้ท้องเรือ
ศุลกากรฮ่องกงหยุดเรือเดี๋ยวนี้รับการตรวจสอบ
ศุลกากรฮ่องกงยกมือขึ้นมาดามเจอแล้วครับ
จะให้เหวินบ้าบินหนีไปไม่ได้ครั้งนี้ต้องกวาดให้เรียบทุบสถิติคดีกัญชาใหญ่ที่สุด
สถาบันศุลกากร
ยังจำได้ตอนที่ถ่ายในสถานที่จริงในสถาบันศุลกากรรู้สึกเหมือนตัวเองสอบสารวัตรฝึกหัดอยู่จริงๆเลย ผมคิดว่าศุลกากรเป็นงานที่มีรูปแบบหลากหลาย
ฉันหวังว่าจะได้บริการประชาชนปกป้องสิทธิประโยชน์ที่พวกเขาพึงมี
ฉันเจออันหนึ่ง
ดีมาก
หลังถ่ายทำจบตระหนักได้ว่าศุลกากรไม่ได้เป็นเพียงแค่งานเท่านั้นแต่คือชีวิต
มีปืน
อย่าหนี คุณต้องสงสัยลักลอบขนยาเสพติดกลับไปกับผมเดี๋ยวนี้